ไออุ่นรัก รีสอร์ทนี่นะราคาห้องพักแค่พันเดียวนะทุกคน อันนั้นเป็นทุ่งกังหันลมนะนู่นนะฮะ ไม่เจอร้านหมูกระทะนะฮะร้านที่มากิน เมื่อสี่ปีที่แล้ว วิวข้างหลังสวยมากเลยหันไปดิ นี่ สวยมากเลย ยังสวยเหมือนเดิมสี่ปีผ่านไป สวยเหมือนเดิมแถมยังสวยยิ่งกว่าเดิมอีกนะทุกคน อันนี้คือมาแบบเดือนสิบแล้วนะคือแบบปลายฝนต้นหนาวแล้วอะ ถ้าเกิดว่ามาช่วงประมาณสักเดือน เดือนเจ็ดเดือนแปดนะ ก็น่าจะแบบ เขียวกว่านี้ เขียวกว่านี้แล้วก็สวยกว่านี้ อันนี้จะเป็น รีสอร์ท อยู่แบบไหลทางขึ้น นั่นนะฮะ มองไปก็จะเห็นกังหันลม เป็นจุดชมวิวแลนด์มาร์คแบบสูงสุดนะสำคัญเลยของเขาค้อนะ อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์นะเนี่ยเลย นี่ ไออุ่นรัก รีสอร์ท
Nice.
เนี่ยนี่ข้างหลัง ราคาห้องพักพันเดียว พันเดียวนะแต่ดูวิวดิ เนี่ย นี่นะราคาห้องพักแค่พันเดียวนะทุกคน แต่วิวแบบหลักหมื่นอะ หลักแสนหลักล้านเลยนะ นี่ เมื่อตอนปีหกสามผมมาพักห้องนี้นะ ตอนปีหกสามพักห้องนี้ นะเดี๋ยวไป ถาม ราคากัน
ลูกค้ามา
ได้ได้เหลือห้องว่างห้องไหนวะ
เอาสีฟ้าค่ะ
บ้านเขียวบ้านฟ้าเนี่ยค่ะ
เขียว เนี่ยชอบสีฟ้าเลยเลือกไม่ยากเลย <laughs> สีฟ้าว่างจ้า เอาห้องนี้ครับ หนึ่งพันบาทเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ จ่ายเลยไหมครับหรือไง
ก็จ่ายเลยก็ได้
แล้วก็ เวลาเช็คเอาท์นี่ถึง
เที่ยง
ถึงเที่ยงพรุ่งนี้เนาะโอเคครับ ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอนครับโอนเลย มีม้าหินอ่อนทุกบ้านเลย
เจ้าของเจ้าของตัวน้อยมาด้วย
นี่ม้าหินอ่อน เจ้าของตัวน้อย <laughs> แมวเหมียวตัวเดิมยังอยู่ไหม
เจ้าของตัวน้อยมารับก่อน
<laughs> แมวตัวสีดำขาว
เหมียว ดำขาว
สีดำขาวครับ <laughs>
ขาวดำน้ำตาลมีอยู่ตัวแต่มันไม่ใช่แมวที่นี่
อ๋อไม่ใช่แมวที่นี่ใช่ไหมครับ
ขาวดำ
ร้านร้านหมูกระทะยังอยู่ไหมพี่ตรงนู้นนะครับโดยขับรถออกไปสักประมาณสองกิโลได้นะอยู่ฝั่งยังยังอยู่ใช่ไหม
ยังยังมีอยู่ใช่
อ๋อโอเคเนี่ยตอนนี้หิวมากเลยมาเช็คเอาท์เสร็จแล้วก็เดี๋ยว จะไปกิน
อ๋อจ้ะ
<laughs> ไปกินหมูกระทะต่อ
ไม่ไม่ลองไปเอชาบูเหรอคะ
ชาบูเพิ่งเปิดแล้วครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ อร่อยเลยพี่ เป็นเป็นเป็นบุฟเฟ่หัวเท่าไหร่ครับ
เออไม่แน่ใจไม่เคยได้อันนี้สักทีแต่
อืม
มัน เนี่ยขึ้นไปทางเนี้ยค่ะมันจะ ชาบู
ขึ้นไปเลี้ยวขวา
อันนี้ก็สีม่วง สีเขียว สีเหลืองเอาอันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้น่าจะเป็นบ้านของเจ้าของ เจ้าของรีสอร์ท แล้วก็อันนี้เมื่อตอนปีหกสามผมมาหลังนี้นะ พักหลังนี้หนึ่งคืน แล้วก็วันนี้ก็มาพักสีฟ้า สีฟ้าตรงกับ คนบางคนที่ชอบสีฟ้าเลยจ้า ไปดูกันห้องข้างใน มีอะไรบ้าง อุ่นรัก ไม่มีตัวเลขเนาะ อุ่นรักสีฟ้านะจ๊ะ ผนังก็จะเป็นผนังไม้นะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น ห้องนอน เสียบการ์ดยัง
พี่มีมีการให้เสียบเหรอ
อืม <laughs> ผมไม่รู้ ผมเหนื่อย เหนื่อยเพลียหิวมากเลยตอนนี้ ก็จะเป็น ผนังไม้โมเดิร์นนะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเตียงนอน เตียงนอนขนาดหกฟุต มีพัดลมให้ แล้วก็มีทีวี ทีวีติดผนัง นี่แอร์นะฮะ นี่ก็มีตู้เย็นให้ นี่เป็นห้องน้ำนะ เดี๋ยวเราไปเดินทัวร์กัน ปิกาจู นี่วัว อันนั้นควายนะทุกคน ควายน้อยสองตัว อันนี้ ปิกาจู กับ วัวสีฟ้า ใครไม่รู้ชอบสีฟ้า กับบ้านสีฟ้า อ่ะนู่นวิวโคตรสวยเลย นี่นะ ฝั่งโน้น อันนั้นเป็นทุ่งกังหันลมนะนู่นนะ เห็นหมุนๆอยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะขึ้นไปบนนั้นกันนะ ดูดิ นั่นนะ ดูในกล้องแบบสวยแล้วนะ แต่ถ้าแบบมาเห็นด้วยตาเปล่านี่แบบ สวยยิ่งกว่าสิบเท่าอ่ะ นี่ดูวิว Nice. อากาศไม่ร้อนตอนนี้ห้าโมง ห้าโมงสามสิบห้า อากาศเย็นสบายมากเลย แล้วก็คิดว่าคืนนี้อากาศก็ก็น่าจะดีนะ ไม่ร้อนแน่ๆ เย็นสบาย เดี๋ยวไปเอาของก่อน เอาของแล้วก็เดี๋ยวออกไปกินหมูกระทะนะ หมูกระทะร้านเดิม ตอนที่ เอ่อไม่รู้ว่าเขายังอยู่หรือเปล่านะ เพราะว่าตอน ตอนที่มากับเพื่อนปีหกสามก็คิดถึงนะฮะอร่อย เอากล้องอะไร กล้องซัมซุงถ่ายใช่ไหมมา สวยสวย สวยนี่แหละนี่แหละ อ่าหนึ่งสองปิกาจู หนึ่งสอง อ่ะอีกรูปหนึ่งรูปหนึ่ง
ปิกาจูค่ะ
หนึ่งสอง อีกรูป โหดูดิทุกคน วิวหลักล้าน หนึ่งสอง วู
วิวสวย้มาก
อากาศดีมากเลยทุกคนตอนนี้เย็นๆนะแต่ว่าไม่ถึงกับหนาวเนาะ อากาศแบบชื้นๆแต่ว่าฝนไม่ตกนะ ฝนไม่ตกมาสองสามวันแล้วแต่ว่าอากาศแบบเย็นสบายมากเลย
สีบ้าน สีเดียวเลยสีไข่
นี่ เนี่ยข้างหลัง ข้างหลังเนี่ยจะเป็น จะเป็นทุ่งกังหันลมนะเดี๋ยวจะไปกันพรุ่งนี้เช้าแต่ตอนนี้ขอไปกินหมูกระทะก่อน เรากำลังมา ทานชาบูกันนะตะเกีย ตะกี้คือแบบ ขับรถหาร้านหมูกระทะ
อันนี้เรามาข้างหลังปะเนี่ย
แล้ว มันไม่เจอ ไม่เจอร้านหมูกระทะนะฮะร้านที่มากิน เมื่อสี่ปีที่แล้ว ไม่อยู่แล้ว ก็เลยหาร้านใหม่แล้วตะกี้แม่บ้านเขาบอกว่ามีร้านชาบูแนะนำก็คือร้านนี้นะฮะสวยมากเลยนะเนี่ยตกแต่งสไตล์แบบในแนวญี่ปุ่นเลย อันนี้นี่ห้องน้ำอ่ะ โอ้นี่ไงโอ้โหเขาทำดีมากเลยทุกคน นี่นะ ดีครับมาทานชาบูครับเนี่ยมีคนแนะนำมาสองคน
เดี๋ยวเลือกตัวนั่งได้เลย
ครับ นี่ นี่ทุกคน วิวดีมากเลย นั่งตัวไหน ตรงนี้ไหมตรงตรงไหนสองคน เขาก็จะเป็นแบบโต๊ะละสามเก้าอี้อยู่แล้วอะเนาะ
มีแต่โต๊ะยาว
โต๊ะยาวก็
แต่โต๊ะ
ไปนี่ไหม หรือว่าตรงนู้น ตรงนี้แหละเนาะ ตรงเนี้ยครับ ครับ อ๋อมีสองงานโหเมนู ไม่ใช่แบบบุฟเฟ่ต์แต่ว่าเป็นแบบชุด มีอะไรบ้างไหนดูดิ ชาบูวิวกังหัน <laughs> นี่ มีตั้งแต่ราคาย่อมเยานะ อันนี้เป็นชุดผัก อ๋อมีทั้งชาบูมีทั้งหมูกระทะใช่ไหม ครับ เอาอะไร ชาบูหรือหมูกระทะ เออเอออยากกินเลย อันนี้ชุดหมูกระทะ เอาเอาอะไรดี หมูกระทะหรือชาบู เอาหมูกระทะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตทวนรายการนะคะของลูกค้ามีชาหมูกระทะไซส์
ครับ
S หนึ่งแล้วก็เป็นตำปูปลาร้าหนึ่งน้ำเปล่าหนึ่งน้ำแข็งหนึ่งนะคะ
ครับ ครับ
รับอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
ยังยังครับ เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อน
ขออนุญาตเก็บเมนู
ครับ โอเคครับ
เดี๋ยวถ้าลูกค้าจะสั่งอาหารเพิ่มสแกนสั่งทางด้านนี้ได้เลยนะคะ
ครับ อ๋อ สแกนได้เลย โอเค วิวข้างหลังสวยมากเลยหันไปดิ นี่ <laughs> เขาค้อ
สวยมาก
สวยมากเลย เหลือ แบตอยู่สิบแปดตอนนี้ แบตกำลังจะหมดละ
นี่ไงมีที่ชาร์จถอดชาร์จก่อนก็ได้ปิดปิดถอดชาร์จก่อน
เออวีดีชาร์จ ตอนนี้แบตกำลังจะหมดแล้วนะทุกคนแล้วแบบวิวมันสวยมากเลยดูข้างหลังผมเนี่ยฮะ อันนี้เป็นวิวข้างหลังนะ นะ แล้วก็ข้างหลังอ่ะก็จะเป็นกังหันลมอยู่นะ แต่ว่าตอนนี้คือมันมืดแล้ว อ่ะหกโมงสิบห้าแล้ว หน้าหนาว อันนี้ก็น่าจะเข้าหน้าหนาวแล้วแหละ หน้าหนาวก็จะค่ำมืดไว แบบตอนนี้อากาศแบบ อากาศเย็นสบายมากเลย ไม่ร้อนนะ เย็นแบบ ไม่ถึงกับหนาวอ่ะ คือแบบเย็นสบายมากเลยตอนนี้ แต่ว่าแบตจะหมดแล้ว เหลืออยู่สิบแปดนะ เดี๋ยวขอชาร์จแบตก่อน ในระหว่างรอหมูกระทะนะ ตอนนี้คือแบบลูกค้าเยอะมากเลยทุกคน นะ หมูกระทะราคาหลักร้อยนะ อันนี้คือไม่ใช่บุฟเฟ่ต์นะครับ เป็นหมูกระทะแบบชุดนะ ราคาหลักร้อย แต่ว่าวิวแบบหลักล้านมากเลย แล้วก็ลูกค้าเยอะด้วยนะ ชื่อร้านชื่อว่า ชาบูวิวกังหันนะฮะ นี่ อันเนี้ยผมนั่งเลือกโต๊ะแบบริมขอบ บันไดนะ ร้านจะอยู่ชั้นสองนะ นี่ทุกคน วิวดีมากเลย แล้วก็ตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นจะจะเป็นวิว เขาค้อนะ แล้วก็มีรีสอร์ทเยอะมากเลย แบบมันสวยสวยเหมือนต่างประเทศอะทุกคนสวยเหมือนแบบ ผมก็ไม่เคยไปนะสวิตเซอร์แลนด์ <laughs> แต่ว่าที่เนี่ยฉายาก็คือสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนะ อันนั้นก็ที่เห็นเป็นแสงๆอยู่อะก็คือแบบ พวกรีสอร์ทบังกะโลโฮมสเตย์พวกนี้นะ อันนั้นฝั่งนู้นตรงนู้นก็จะเป็น จุดชมวิวกังหันลมนะ ร้านชาบูเนี่ยก็จะแบบใช้ชื่อว่าวิวชาบูวิวกังหันลม เพราะว่า มองไปเนี่ยก็จะเห็นเป็นกังหันลมเลยนะ แต่ว่าตอนนี้มันค่ำมืดแล้วครับ ก็จะมองไม่เห็น แต่สัมผัสได้ว่าวิวมันสวย สวยมากเลย ถ้าเป็นตอนเช้านี่แบบ วิวก็คงแบบสวยอะ คุ้มกับราคา คุ้มกับค่า ค่าเหนื่อย แล้วก็ค่าน้ำมันรถนะ ที่ขับรถมาแบบ จากสมุทรปราการเนาะ สี่ร้อย สี่ร้อยกว่าโล ประมาณสี่ร้อยห้าสิบโล นะ ตอนนี้ก็รอ <laughs> รอหมูกระทะก่อนนะ สั่งส้มตำมา เนี่ย สั่งส้มตำกับหมูกระทะชุด หกเก้าเก้านะครับ จะเริ่มต้นที่เป็นไซส์ S ชุดหกเก้าเก้านะ เขาก็น่าจะกำลังทำอยู่เพราะว่า ลูกค้าเยอะมากเลย น่าจะทำไม่ทันนะครับ ในระหว่างนี้เราก็ ชมวิว อันนี้คือหน้าเหนื่อย หน้าเหนื่อยหรือว่าหน้าง่วง
ง่วง
หรือว่าหน้าหิว
ทั้งง่วงทั้งหิวทั้งเหนื่อย
แต่ระหว่างเนี้ยเดี๋ยวพาไป เดินชมวิวกันนะ ขนาดวันธรรมดานะเนี่ย คนยังเยอะขนาดนี้นะ ถ้าเป็นแบบวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย ผมว่าต้องมีจองคิวอะ เนี่ยครับ อันนี้ก็จะมี ที่ให้แบบถ่ายรูปนะ เขาเรียกอะไร เขาเรียกเขาเรียกรังนกปะ <laughs> รังนกหรือเปล่า <laughs> อ่าเนี่ยฮะ คล้ายๆเหมือนรังนกเลยนะ แต่เขาไม่ให้เข้า อ๋อ เข้าได้ เปิดแล้วกรุณาปิดด้วย อ่ะเขาเขาไม่ให้เข้าอ่ะ น่าจะให้เข้าแบบเสาร์อาทิตย์หรือเปล่า คนเยอะมากเลย ทุกคน อ๋อ อันนั้นไม่ให้เข้า แต่อันเนี้ยเขาให้เข้าไปนั่งแน่ นี่ รังนก แสงไฟ สวย มี มีอยู่สี่อันนะ เนี่ยฮะ สวยมากเลย อากาศเย็นสบายมากเลยทุกคน มันเย็นสบายไม่หนาว เย็นชื้นๆแต่ว่า คือแบบ ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมาก ใช้คำว่าเย็นสบายได้เปลืองมากเลยนะ เออ โอเค หิวละ มาแล้ว อันนี้น้ำจิ้มนะ มีน้ำจิ้มสองอัน น้ำจิ้มสุกี้กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ นี่ หมูกระทะ ผมสั่งชุดเล็กมา สั่งชุดเล็กมานะฮะหกเก้าเก้าก็จะมี หมูสามชั้น มีตับ มี เอ่อมีไก่นะ มีปลาหมึก แล้วก็ปลา ปลาแซลมอน อ่า มีกุ้ง มีหอย เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ แล้วก็ชุดผัก ชุดผักเขามีให้อยู่แล้วนะ แล้วก็ หม้อก็จะเป็นหม้อเตาทองอย่างนี้ ก็สั่งตำปูปลาร้ามานะครับ นี่ โอเค
คนกินน้อยว่าให้แต่หนูอ้วนไม่ดูตัวเองเลยทุกคนเนี่ย เซตนี้คือหนูกินแค่ กุ้งสองตัว นอกนั้นเขากินหมดเลยค่ะ โน่น คนตัวเล็กกิน
อ่า เจ้า Nice.
เยี่ยมคืออะไร ว่าแต่หนูอ้วนหนูอ้วน
เนื้อเน้นเน้น มันเยิ้มเยิ้ม นี่นะนี่นะเบิ่งเบิ่ง อ่ะ ตำปูปลาร้านะ หมดจด แซ่บแซ่บ แซ่บ
กินแบบโอ้โห คุ้มจริงๆเลยนะเนี่ยถ้าจะกินขนาดเนี้ย หัดกินแบบนี้ทุกทุกครั้งหน่อยนะ หัดกินแบบ
เกี่ยงตับเกี่ยงตับ
กินแบบนี้ให้มันทุกครั้งหน่อยนะเวลากินอ่ะ
เกี่ยงตับ
โอ้โหหน้าหน้าหรืออะไรก่อนเนี่ยอย่างมัน นั่งรอคนกินนะนั่งรอคนกินน้อยกิน กินไม่เสร็จสักทีแล้วก็พูดให้แต่หนูนะว่าหนูกินเยอะหนูอ้วนโอ้โหทุกคน ไม่ดูตัวเองเลย น้องบ่อยากเสื้อสายตา <laughs> ว่าบาปมึงนะ เป็นความจริง
แซ่บคือเก่า โอเค อิ่มแป้มากเลย
กินคนเดียวอิ่มฉี่
อึ่งอึ่งไม่กินเลย กินนิดหน่อยเองเนี่ย อึ่งอึ่งเนี่ย กินก็จึงโหเย็นมากเลยอะ ดูดิ วิวก็ดี
แต่ก่อน แต่ก่อนอึ่งก็กินแบบนี้แหละกินแค่นี้แหละอึ่งไม่ได้กินเยอะไง
สวย เออ
พักหลังๆโดนพี่บังคับ
เหรอ
ไง กินอะไรก็บังคับ
บังคับอะไร
กินอะไรก็บังคับกินให้หมดกินให้หมดพอผลสุดท้ายกระเพาะขยายกินเยอะไงทีเนี้ยกิน
อ้าว ก็สั่งมาเป็นยอดนักชิม เออ สั่งมาหลายๆอย่าง กินกระจึงเดียวกระจิ๋งเดียวเสียดายตังค์กินทิ้งกินขว้างไง
ทีเนี้ยพออึ่งอ้วนกินเมียว่าอึ่งอ้วน
เออ เนาะ กินทิ้งกินขว้างเนี่ย เย็นสบายมากเลย
ยู่ดากมา
อันนี้เขาเรียกอะไรโคมไฟญี่ปุ่นใช่ไหมโหสวย
อาจจะมกเตะ
อะไรนะเซมากุเตะ มามามานี่มานี่เดี๋ยวจะเตะกิ้งลงเนี่ย กิ้งลงเนี่ย
ไม่รู้ว่าใครจะเตะใครอะตอนนี้อยู่ข้างหลังเดี๋ยวอึ่งยันลงกิ้งคลุ้มคลุ้มลง
ล้า เดี๋ยวสวย นี่โคมไฟญี่ปุ่น ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น อันนั้นก็จะเป็น ตึก ชาบูนู่นนะตึกชาบู สามสองหนึ่ง
แทะ
แชะไป
โอ้ ย่อยหมดแล้วอ่ะ
ทางเข้าก็เป็นแบบลานจอดรถเลยนะ แล้วก็เป็นทางเดินลง เหมือนกับที่พักไออุ่นรักของเราเนี่ย โอเค ถึงแล้วตอนนี้ เราอยู่เซเว่น เอ่อหน้าปากซอยทางเข้าที่พักนะ เนี่ย อันนี้ก็จะแบบเต็มไปด้วยหมู่บ้าน รู้สึกเหมือนแบบ คือ ที่เนี่ยที่อยู่เนี่ย มันคืออำเภอเขาค้อ มันคือบริเวณเขาค้ออำเภอเขาค้อแล้วก็จังหวัดเพชรบูรณ์นะ อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบ หมู่บ้านในตัวเมืองที่ ที่เป็นอำเภอเขาค้ออ่ะเป็นเมืองเขาค้ออ่ะอันนี้หน้าเซเว่น
มีแหนม
แหนม ดาราอึ้งอึ้งหิว
นะ
อ่าจะกินอะไร กินอะไร ลองดูก่อนไหม กินอะไร
ไอ้กล้วยอะไรเนี่ยน่ารักจัง
กล้วยไข่ปะกินอะไร
ถ้าเป็นวันกลับอะอยากได้อยู่แต่อันนี้ยังไม่กลับ
อ๋อเร็ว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 
เอ้าก็เห็นอุ้ย
อยากกินอะไร
ก็เดินก่อน ก็นี่ไงเนี่ยเห็นพี่ชอบกินอันเนี้ย
อืมอิ่มแล้ว อันนี้ร้านเขาขายของสด ถูกและดีปิดแล้ว <laughs> ถูกและดี ปิดแล้วเรียบร้อย แต่ว่าจะไปดูเซเว่น ตามสั่ง ร้านตามสั่งไม่รู้ปิดยังนะตามสั่ง
ยังไม่ปิด
นะซื้ออะไรไปกินที่ห้องไหม
อึ่งไม่เอา
มันก็เข้าเซเว่น
อึ่งอิ่มแล้วจากที่นี้ก็มาถามเอา
เดี๋ยว ไปซื้อน้ำโออิชิก่อน น้ำเปล่าหยิบมาแล้ว นี่นะโออิชิ โออิชิ เนี่ยสดชื่นแจ่มใส เลือดลมหลับสบาย Nice. ยัง ครัวซองแซนด์วิชแซลมอน โอ้ กินหมดเหรอ กินหมดเหรอ
หมด
หมดไหมหมดไม่หมด
ไม่หมดมีคนกินช่วย
กินไม่หมดหรือกินไม่หมด
ก็มีคนกินช่วย
ไม่ไหวอ่ะวันเนี้ย งั้นก็เอาไว้กินพรุ่งนี้ เพราะว่าที่เนี่ยเขาไม่มีอาหารเช้าให้
ซื้อกาแฟไปไว้ด้วยไหม หรือเขามีกาแฟขาย
กาแฟค่อยไปหากินเอา นะ
ที่จริงอึ่งอยากกินไอ้นั่นอ่ะ
เดี๋ยวไปยืนบังเขา
อยากกินไอ้เนี่ย ไอ้ที่ว่าอะไรนะที่มันเป็น ข้าวปั้นอ่ะ
เขาปั่นมันซิมี่ป่ะล่ะเขาปั่น
อึ่งเดินดูแล้ว
ไม่มีเหรอ ซื้อน้ำแข็งไปด้วย หาน้ำแข็งมา ป่ะ เสร็จแล้ว ได้เครื่องดื่มแล้ว กับรีสอร์ท อืม
ไม่ได้กินได้เลย
ถึงห้องแล้ว ดีนะ เปิดแอร์ทิ้งไว้ก่อนที่จะไปกินหมูกระทะ เหนื่อยมากเลยวันนี้ เหนื่อยมากเลย เดี๋ยวอาบน้ำสระผมแปรงฟันนอนแล้วนะพรุ่งนี้ ค่อยว่ากัน พรุ่งนี้บรรยากาศก็น่าจะสวยนะเพราะว่าตอนนี้มันมืดค่ำแล้วนะ ก็จะไม่ค่อยเห็นวิวเท่าไหร่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นเช้ามาเดี๋ยวก็ค่อยมาดูนะว่าบรรยากาศแล้วก็วิวจะเป็นยังไงบ้าง แต่ถ้าให้ดีนะขอลุ้นสักนิดนึงแบบ อยากเห็นทะเลหมอกหรือว่าเป็นหมอกไอระเหยจางๆก็ได้ ถ้ามีเนี่ยจะดีมากเลย ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่ายังไงวิวมันก็สวยอยู่เนาะโอเค ฝันดีครับ
Country roads and radio, they always let me know. Sun is setting slowly, casting shadows long, in the hum of the evening, it's how I feel so.